รอบนี้ไม่ชนะนี่นะนอนไม่หลับเว้ยเว้ยอ้าวมองดูว่าค้าง Like. Building. Yippee! Building I'm watch. going in. Oh, I if you distract our enemy, I will execute my master plan. Unit ready. I am about to attack. Unit lost. If you distract our enemy, I will execute my master plan. Unit lost. Construction complete. <laughs> Cannot deploy here. Hmm. Structure Waiting for the union. New construction options. Training. Unit ready. If you give up now, I promise amnesty for you and your men. You must send help. Don't ask questions. Just do as you're told. <laughs> I am about complete. to attack. Cannot deploy here. Building. If you it's too late options. to surrender now. Building. Unit ready. <laughs> Do you have a plan. out Moving. Engineering. What is the mission? Cutting path. Cutting path. Getting in closer. Maneuvering. Maneuvering. Making Construction complete. Getting in closer. Unit ready. Tools ready. Examining diagrams. Moving. I have the information. Moving. Moving. Yes, Commander. Unit ready. I have the information. I will go. What is the mission? Maneuvering. Getting in closer. Cutting back. Okay. Okay. ตับนึงบินตับนึงเพื่อนตับนึงเพื่อนขอขอเวลาห้านทีเสร็จร้อยแล้วกูเห็นแล้วเพื่อนกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูทำอะไรไม่ได้เอ้าว่าทำไมแมงมุมกูมันไม่มานี่หว่าเถอะว่าทำไมแมงมุมไม่ลงจากรถแถ้อยู่ที่บ้านเอง Unit ready. <laughs> training Joe. personnel now, too. Training. Cutting fast. Unit ready. Engineering. Moving. Building. Our ally is under attack. Ready for transport. Getting in closer. Huh? Oh, we have water here. How's that going? Come on, come on. Come on, come on. Unit ready. Maneuvering. Making track. Maneuvering. Maneuvering. Making track. Unit ready. Oh. Getting in closer. Cutting path. Getting in closer. Making track. Getting in closer. I'll carry out the operation. Unit Do you sure Building captured. Do you have a plan? New construction operation. Our ally is we under attack. e เอาละเขาเทเพื่อนกูไปทำหน้าที่อันใหญ่หลวงอยู่

อีวานเปิดสวพานคอนโดนแทดหมุนให้เป็นมงมมันจะวิ่งเป็นระเบิดตลอดอ๋ออ่ฮะโอเคครับอันเหนือผมทำสำเร็จไปเอ่อหนึ่งสองสามฐานเรบล้อยไปก็ไหวะใครเาถาไปไหนไออมล็อกมันขึ้นยากเลย จะบุกแล้วเพื่อนรอกเนี่ยเอบปนสียังบุกสี่้บุกแมดไหนวะตรงนู้นนะไปช่วยสีส้มเดินหน้าเต็มกำลัง ต้องต้องยิงฐานพลังงานก่อนยิงฐานพลังงานไม่ให้มันมีพลังงานถ้ามันมีพลังงานสร้างอะไรวะไปแค่สามมันสร้างเลยไม่ได้แล้วเพื่อนหน้อหนาอหน่อร้อยดวง <c oughs> มีเก็บงั้นให้กูดอดไปต่ออะไรวะอ้แหลก <c oughs> อไอ้ภาวะตัวนี้ที่หล่น hey ล้มไอ้ตึก กูทำอะไรไม่ได้เลยกูกำลังโดนเสกข่ามึงโยนโอ๊ยกระตุกก็ยิงแม็กน <man ี่ตอนก่อนปวดมากเออเออสามบ้างแล้วมาเดชไปเว้ย เฮ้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 สีม่วงมาโอเคขอบพระคุณเดี๋ยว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 มึงอย่าเพิ่งกูัออบง้ได้บร้อมแล้วไขอาร์ลอนเคอร์เทนให้แตงกิ้วหลายๆ เอ็มเล็กนี่เองูจะแตกตัวแตกนีฝากที่เหลือด้วยฝากอไนเดรลองไอ้ฝี่ฝากนู้นมันยังไม่หมดอีกวะเหเมือนไม่มาช่วยเลยเียงิโอ้สีเมือนกูเราสามคนเนี่ยนะชิมเงาไกล ระเบิดใหามันระเบิดไปอันเนี้ยให้มันระเบิดไปต้องเอารถแล่บุกแล้ววะถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่ต้องเอารถแล่บุกแล้วทับเลยหมีเอาเอารถแดงทับเออสวยสวยสวยทีโอ้โหไอ้ตัวแตกโอ้โหสามบ้างหมดแล้วเพื่อน ไม่เหลืออะไรแล้วทับมันทับมัน<อ>มึงทับให้มันโดนหน่อยดิ <c oughs> <c oughs> มือขับไม่โดนเลยกูอบเกือบเอทำดีๆแล้วนะมอลน,นั่นเนี่ยมันหายละงานงอกละมาดูไอ้ผังแรกเนี่ย ความบาันไลกำลังเกิดตายแล้วแะเบิดสะพานมายแล้วสีบออ่วงไม่ถาเมเงื่อต้องบวงตออโอ้ t ล o s unit lost แตกพ้ายทำไมไม่ได้แล้วสีเขียวกถี่ิึงมันปล่อยมัง่งนู้นเหง่ยมันวาร์ปมาโอถี่มึงมา่นปล่อยทางโน้นเยอะโอโหูยโอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนจีน ยากแนละ้วเินสีเมันไม่ช่วย,คยใครจริงอุตส่าห์อุตส่าห์ไปยึดฐานบ้านเขาขายทิ้งตายก็ <c oughs> ไ,มไม่ช่วย,คยใครจริงหลุดไปเน,นี่ยเสียงเงินโซนิกเลยไม่เข้ามาเลยเลยโอ้ไม่ตั้งใจเลยเลอย ยับเลยข้องบอโดนหรอเอ็มเล็ตนั่นยำลังนั่นันลังหนีง่ายสุดแล้วอ่ะอืมกันยากแล้วเยอะเกินฐานฝั่งนู้นมีบ้างเนี่ยต้องสวนต้องสวนฐานให้ระเบิดให้หมดอ่ะวิติวิธีทางวิธีทางที่จะชนะ ยากยากเขาต้องเงินมันต้องหลุดไปจุดไหนยอดเกินเอื้อหมดแล้วอู้หูโอ้โหโอ้โหโอ้โหลงมาทับเนี่ยห้านาทีห้านาทีวัดได้ทีหนึ่ง วัดไปสามพันเท่าห้าทีเรียบร้อยโรงเรียนจีนเกี้ยงเกลาเี<ป>้ <c oughs> ยมไม่เอาไปแอบไปเอ้ตรงไหนนะเดี๋ยบ <c oughs> เอ,ต,อต้องเปลี่ยนคนแล้วยยงั้นเไียอยู่ข้างบนไงหมดแล้วหมดรอบแล้วห้าทุ่มแล้วหมดรอบแล้วอืมหรือจะหรือว่าจะเกมลัดเกม,มีฟมันบั๊กเหรอหลังตึกหรือเปล่ปา เล่นค่าวๆครับพีฮาเอ๊ะมาครับถามให้เจอจริงครับจานแม่แจานแม่มาเริ่มไม่เิ่ผมไม่เจอจริงเว้ยเอาจริงดิโคตรเนียนเาไม่เจอจริงอหมยังยังมิงอยู่ไม่รู้เอ๊อยู่ไหนเล้ยเล่นต่อแตกกันอยู่ใช่ไหมแหยเฮ้ยถ้าเป็นงูนี่มันฉกแล้วนะเออยยังอีก อยู่หลังตึกเปล่าอยู่หลังตึกอ่ะหลังตึกของตัวเองเปล่าไหนวะมูชกตาแล้วเนี่ยแตาบอดสีแล้วฝั่งนะั้นแหละแต่บอดสีแล้วเนี่ยอยากถ้าเกิดถ้าเกิดผ่านไหมนี่เอาเอาข้อว้ย วูชกตาแล้วเนี่ยลิฟตอยาอยาอย่างนี้เห็นแล้วว่เห็นแล้วว่าเห็นแล้วว่าอ้าอ้จกวันจะไม่เกิดมูชก